ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานพาหนะแห่งอนาคตสำหรับคนรักการท่องเที่ยวและการผจญภัย นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing รถไฟไฟฟ้าแบบแคมเปอร์หากคุณเคยฝันอยากได้ความอิสระแบบมอเตอร์ไซค์ ความมั่นคงแบบ สาม ล้อ และความสบายแบบแคมเปอร์คันเล็กในแพ็กเกจเดียว กันคันนี้คือสิ่งที่จะดึงดูดสายตาของคุณได้ทันที มานั่งฟังรีวิวกันแบบเล่าเรื่อง ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและช่วงราคาที่คาดการณ์ได้พร้อมไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับยานพาหนะคันนี้ ความประทับใจแรกเริ่มจากดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Electric Trike ดูล้ำอนาคตและทรงพลังเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมไม่ใช่แค่สวยแต่ช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งโดยลดแรงต้านอากาศ ช่วงล้อหลังกว้างให้ความรู้สึกมั่นคง และด้านหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Gold Wing ที่นักขี่ทัวริงชื่นชอบมาอย่างยาวนาน ระบบไฟหน้าและไฟรอบคันแบบเลดเพิ่มความสว่างและให้ภาพลักษณ์หรูหรา โดยเฉพาะแถบไฟ signature ที่ทำให้จดจำได้ทันทีบนท้องถนนยามค่ำคืน เพราะถูกออกแบบให้เป็นแคมเปอร์พื้นที่เก็บของจึงเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์ภายนอก ด้านหลังจะพบกับโมดูลแคมเปอร์แบบกระทัดรัดที่ผสานเข้ากับตัวรถอย่างลงตัวไม่ดูเป็นของดัดแปลง ช่องเก็บสัมภาระด้านข้างและส่วนท้ายเปิดกว้าง รองรับอุปกรณ์แคมป์เตียงพับโต๊ะเล็กเก้าอี้หรือสัมภาระท่องเที่ยวอื่นๆ ช่องชาร์จไฟฟ้าถูกซ่อนไว้อย่างเรียบร้อย เข้าถึงง่ายเวลาชาร์จที่บ้านหรือสถานีชาร์จตามแคมป์ ไฮไลท์ภายนอกอีกอย่างคือการใช้งานจริง ด้วยโครงสร้างแบบสามล้อรถจึงมีความมั่นคงสูงทั้งความเร็วต่ำและตอนจอด เหมาะมากสำหรับทัวร์ระยะไกลหรือผู้เริ่มต้นที่ไม่อยากกังวลเรื่องการทรงตัวเมื่อบรรทุกของเยอะ ฐานล้อที่ยาวช่วยเพิ่มความนิ่งและเปิดพื้นที่ให้ติดตั้งฟังก์ชันแคมเปอร์ อีกทั้งยังมีระยะจากพื้นเหมาะสมให้ลุยถนนลูกรังเบาๆไปยังจุดกางเต็นท์ได้แต่ยังคงคาแรคเตอร์รถทัวริงบนทางดำเป็นหลัก ต่อไปเข้าสู่ประสบการณ์ ภายใน ซึ่งหมายถึงทั้งตำแหน่งผู้ขี่และพื้นที่แคมป์ด้านหลัง เบาะนั่งคนขี่กว้างและนุ่มรองรับการเดินทางยาวๆ โดยไม่เมื่อยรองรับแผ่นหลังได้ดีเบาะผู้โดยสารก็ให้พื้นที่สบายเช่นกัน ขี่สองคนก็ยังรู้สึกผ่อนคลาย ด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ แสดงความเร็วระยะทางแบตเตอรี่โหมดการขับขี่ระบบนำทางและการใช้พลังงานอินเทอร์เฟซให้ความรู้สึกทันสมัยเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าระดับสูง แฮนด์มีปุ่มควบคุมครบถ้วนไม่ต้องปล่อยมือเพื่อปรับตั้งค่าต่างๆ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนฟังเพลงหรือใช้แผนที่นำทาง ในส่วนของแคมเปอร์ด้านหลังโมดูลสามารถกางหรือปรับรูปแบบเป็นพื้นที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก เรียบง่ายแต่ใช้งานจริงเหมาะสำหรับเดินทางคนเดียวหรือสองคนแบบใกล้ชิด มีพื้นที่นอนที่ปรับจากเบาะเป็นพื้นราบได้ พื้นผิวภายในนุ่มนวลมีไฟส่องสว่างแบบ soft พร้อมช่องเก็บของจำเป็นเช่นฟูกพับเตาแบบพกพาถังน้ำเล็กๆ และของใช้ส่วนตัวบางรุ่นอาจมีแผงโซล่าช่วยชาร์จไฟได้เล็กน้อย มีช่องแสงหรือหน้าต่างขนาดเล็กพร้อมม่านบังเพื่อความเป็นส่วนตัว จุดเด่นไม่ใช่ความหรูหราแบบมอเตอร์โฮมใหญ่ แต่คืออิสระและความคล่องตัว เข้าสู่สมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Electric Trike ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดสูง ให้การออกตัวที่รวดเร็วและนุ่มนวล แรงบิดมาแบบฉับพลันไม่ต้องรอรอบเครื่อง ทำให้ปีนเขาหรือบรรทุกของหนักก็ยังขี่ได้สบาย และเหนือสิ่งอื่นใดคือเงียบให้คุณได้ยินเสียงลมและธรรมชาติชัดเจนขึ้น ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จขึ้นอยู่กับความเร็ว น้ำหนักบรรทุกและสภาพถนนแต่ถูกออกแบบให้เพียงพอต่อการเดินทางหนึ่งวันก่อนต้องชาร์จใหม่ รองรับระบบชาร์จเร็วเพื่อย่นเวลาหยุดพัก ระบบชาร์จคืนพลังงานจากการเบรกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยเฉพาะลงเขาหรือขับในเมือง ด้านการควบคุมแพลตฟอร์ม สาม ล้อให้ความมั่นคงสูง ไม่ต้องเอนไปมาแบบ สอง ล้อแต่ได้ความมั่นใจเวลาหยุดรถระบบกันสะเทือนเน้นความนุ่มนวลซับแรงสะเทือนจากถนนไกลๆหรือทางขรุขระใกล้แคมป์มาพร้อมระบบควบคุมการยึดเกาะถนน เอ บี เอส และโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสภาพอากาศหรือสไตล์การขี่ ตำแหน่งแบตเตอรี่ต่ำช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำ เพิ่มความนิ่งและความปลอดภัย เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยคาดว่าจะให้มาครบ เช่นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบถอยหลังช่วยเข็นเมื่อบรรทุกของหนัก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ไฟส่องสว่างอัตโนมัติระบบเตือนยาง และการนำทางที่รองรับจุดชาร์จและแคมป์ทำให้รถคันนี้เป็นทั้งพาหนะและคู่หูท่องเที่ยว มาถึงช่วงราคาที่คาดการณ์ รถสามล้อไฟฟ้าพร้อมระบบแคมเปอร์และอุปกรณ์ทัวริงระดับพรีเมียม ย่อมอยู่ในกลุ่มราคาสูงใกล้เคียงโกวิงรุ่นใหญ่หรือไซตัวท็อปแต่เพิ่มต้นทุนจากระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ อย่างไรก็ตามค่าดูแลรักษาในระยะยาวมักต่ำกว่า ไม่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและชิ้นส่วนเครื่องยนต์ซับซ้อนเหมือนรถสันดาป แล้วรถคันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับนักเดินทางที่รักอิสระ ชอบขี่รับลมแบบมอเตอร์ไซค์แต่ต้องการความมั่นคงของสามล้อ เหมาะกับคนที่ชอบแคมป์เบาๆย้ายที่นอนบ่อยสำรวจทางสายรองและธรรมชาติ และยังเหมาะกับคนที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของยุคพลังงานไฟฟ้าในการเดินทาง แน่นอนมันไม่เหมาะกับทุกคนหากคุณต้องการพื้นที่นอนใหญ่รองรับครอบครัวรถบ้านขนาดใหญ่ยังตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าคุณหลงใหลเทคโนโลยีความเงียบของไฟฟ้าความมั่นคงของสามล้อและความเป็นแคมเปอร์พกพานี่คือยานพาหนะที่โดดเด่นมาก แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรคุณอยากขี่ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Electric Trike คันนี้ไปที่ไหนบ้างข้ามประเทศขึ้นเขาหรือเลียบชายฝั่งคอมเมนต์บอกได้เลยว่าชอบฟีเจอร์ไหนที่สุด หรืออยากให้ปรับอะไรเพิ่มเติม สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวแบบละเอียดของ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Electric Trike Camper หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วย แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปจาก A Car Garage ยินดีต้อนรับกลับครับ